ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติอีกแล้วนะครับ ปี 66 นะ อันนี้งานเนี้ยเราเคยมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วเราจำได้ตอนช่วงโควิดนะครับ โอ้เป็นงานที่แสดงนวัตกรรมใหม่ๆ เกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์นะตรงนี้ก็เป็นทาง ด้านเข้าชมนะครับทางจุดลงทะเบียนนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในงานกันครับ เราเข้ามาที่ฮอที่ 11 ก่อนเลยนะครับ จริงๆมันจัดที่ฮอ9 10 11 นะครับ ก็ ไปเจอบูธของ EGAT เลยนะครับนี่ แล้วก็พวก <laughs> ดูมนุษย์หุ่นยนต์ต่างๆนะครับ วันนี้เขาจัดเต็มเลยนะ เดี๋ยวเรางานคือจริงๆแล้วงานนี้จัดตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 20 เลยนะ ที่ Impact เมืองทองนะครับ แล้วก็ที่ฮอ9ถึง 11 เลย อันนี้โอ้โหมีรถบังคับด้วยเหรอ นี่อันนี้เป็นของกระทรวงกลาโหมนะครับ ก็แน่นอน มีเครื่องบิน แล้วมีอะไรอีก โอ้นี่เสียงอะไรเอ่ย โอ๊ยโทษครับ <laughs> นี่นะครับ บูธนี้ก็มี ให้ผู้ใหญ่หรือเด็กๆได้เล่นกันด้วยนะครับ จากบูธการไฟฟ้านครหลวงนะครับเนี่ย อันนี้นะครับจากบูธ TNM 2023 นะครับ อันนี้เป็นรถไถไฟฟ้านั่งขับอเนกประสงค์นะดูดิ โอ้บูธของ MEA เนี่ยมีของเล่นให้เด็กๆ มีส่วนร่วมเยอะแยะเลยนะครับนี่ มียกมือขวาขึ้นตามลำดับเนี่ยอ๋อ ฟิตใหญ่ฟิตใหญ่ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเกษตรอาหารนะครับนี่มีปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ด นะ โอ้รู้สึกว่าปีนี้จะจัดใหญ่นะจัดใหญ่มากเลย นะ เนี่ยมีจักรยานไฟฟ้ามีอะไรมาโชว์เยอะแยะเลยเดี๋ยวไปดูตรงจุดอื่นกันครับ อันนี้ก็เป็นรถตัดหญ้านะครับ สาขาเกษตรและเกษตรแปรรูปนะครับเนี่ย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1เลยนะโอ้โหอย่างกับ Transformer ใหญ่มาก อันนี้ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1รถตัดหญ้านั่งขับนะครับนี่ โหมาดูมือกลเหรอเนี่ยโอ้โหเป็นเครื่องอะไรเอ่ย อันนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศด้วย รถตัดอ้อยเลยนะโอ้โหคันใหญ่โตมโหฬารมาก จากโรงงานไทยรุ่งเรือง Manufacturing นะครับนี่ ใหญ่โตเลยนะครับนี่ <laughs> มาเดินงานก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะไม่มีอะไรกินนะครับนี่ฟู้ดคอร์ทนะครับนี่ใหญ่เลยนะ มีหลากหลาย อาหารขายกันจนถึงแบบโอ้โหมีของเครื่องใช้ตามมาขายกันด้วยนะครับ และตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เด็กๆชอบเลย ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มเลยดูดิ นะครับ ลงทะเบียนกันนะครับรอเข้าคิว โหนี่อะไรเอ่ย ตัวต่อเหรอ ดูสิ น่าจะเป็นตัวต่อนะ โอ้สามารถต่อได้เป็นแบบระดับ โอ้ต้องใช้เวลาการต่อกี่วันเนี่ย นะ
ตีกลองแบบจีนไม่พอละ
ตรงนี้เป็นหุ่นเชิดนะครับของมูลนิธิหุ่นสายเสมาศิลปะเพื่อสังคม นะครับโอ้แขวนอันนี้ เราสามารถ เนี่ยนะเขามีกระดาษแล้ว ทำเป็นหุ่นชักได้ด้วยนะโอ้แจกฟรีด้วยนะครับนี่หุ่นชัก
ก็ลองดูได้ครับลองดูได้
เมื่อสมัยก่อนเคยเล่นเนาะคล้ายๆหุ่นป๊อปอาย <laughs> นี่ดูสิเขามีสิงโตให้เล่นด้วยนะ
ใครอยากมาลองเชิดคน
โอ้คิดว่างานนี้เด็กๆมาเดินกันเต็มเลยนะเพราะว่ามีกิจกรรมต่างๆให้ทดลองเล่นเยอะแยะเลยของเล่นใหม่ๆเห็นไหม โอ้มีของเล่นพื้นบ้าน จำหน่ายด้วยนะเป็นว่าว ของเล่นสเต็มนะครับของเล่นแม่เหล็กไฟฟ้าของเล่นสังกะสีไขลาน เนี่ยดูสิอันนี้เป็นของเล่น อ๋อของเล่นสังกะสีนะครับของเล่นไขลานทั้งนั้นเลย นี่ไงของเล่นเป่าลูกข่างลูกดิ่งนะครับสมัยก่อนเล่นกัน <laughs> นี่นะครับมีร้านขาย แบบพวกตุ๊กตาของเล่นนะครับ ที่ออกมาแบบว่าแนววิทยาศาสตร์หน่อย นะจะเป็นของเล่นที่แบบว่ามันไม่ใช่กองแก๊งอะแต่ก็มีของเล่นพื้นบ้านมาแซมๆด้วยนะก็เป็น กลิ่นอายอย่างหนึ่งนะที่แบบดูแล้วก็เฮ้ย เหมือนมาเดินงานวัดหรือว่าเดินอะไรนะแต่ก็ให้ความรู้สึกแบบทันสมัยบอกไม่ถูกนะครับเนี่ย พวกวันหยุดต่างๆนะมาฝังตัวอยู่นี่ได้เลยทั้งวัน <laughs> เอาเงินมาด้วยนะมากินพวกอาหารอันนี้ก็จะเป็นพวกไก่ทอดนะนี่ มีขนมไก่ทอดมีว่าอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับนี่ มีแมคโดนัลล์ด้วยนะครับ ในห้องนี้เขาทำเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งเขากำลังทำหุ่นไทยสายเชิดกันอยู่นะเนี่ยคนนั่งกันแน่นๆเลยนะครับ ถ้ามาทางด้านนี้ ก็จะเป็นห้องแลบ เป็นการทดลองเล็กๆน้อยๆเห็นไหมเนี่ย เขาให้ความสนใจกันเยอะเลยนะดูดิมีสอนมีอะไร มีกล้องส่องทางไกลเอ้ยไม่ใช่ <laughs> กล้องส่องจุลทรรศน์ <laughs> มีกล้องจุลทรรศน์ส่องให้ด้วยนะครับนี่ อ๋อเขาจะบอกมาไปเลยนะครับแลบ1แลบ2แลบ3แลบที่1ก็คือสนุกสนานกับสนามของแรง เนี่ยนะเขาให้สวมบทบาท สนามไฟฟ้าสถิตสนามแม่เหล็กนั่งกันให้เต็มห้องแลบเลยนะครับ ส่วนแลบที่2ก็คือส่องดูรู้ดอกไม้นะแล้วหุ่นที่3แลบที่3ก็คือหุ่นไทยสายเชิด โอ้โหบอกแล้วว่าเด็กๆนี่เต็มเลยดูดิ นี่ตรงนี้เป็นเวทีใหญ่เลยนะครับคอยมาแบบมี ผู้รู้มาเวิร์กช็อปนะครับ คนก็นั่งฟังกันนะ
หนึ่งตอนเนี่ย30ที่จะสื่อเข้าไปในการวาดด็อกเตอร์ก็คือบรรยากาศที่รู้สึกมันดีตรงเนี้ยเราสามารถ
โอ้โหบอกแล้วไงครับว่างานนี้ใหญ่มากๆนะครับใหญ่กว่าทุกปีเลยอะดูสิ นี่นะครับมาดูบูธนี้บ้างลึกลับ กับอาหารไทยนะครับนี่ เข้ามาดูนะครับนี่ จัดพวกบ่อนิทรรศการนะครับแล้วก็บอกว่าอาหารพื้นบ้านมาจากที่โซนภาคไหนกันบ้างนะครับ นี่ดิเขาจะจัดเป็นผืนที่ประเทศไทยเลยแล้วก็บอกว่าภาคไหนนะครับ นี่มีอาหารอะไรขึ้นชื่อบ้างนะมีข้าวอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย จะว่าไปความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมกันด้วยนะ เนี่ยเข้าคิวกันใหญ่เลย อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงแมลงนะครับนี่เขาของจริงเลยได้ยินเสียงไหมครับ โอ้เสียงจิ้งหรีดมั้งน่าจะใช่นะแต่กลิ่นก็มีกลิ่นด้วยนะ <laughs> อันนี้เป็นเห็ดแคลงแปลงร่างนะครับนี่ อ๋อไม่รู้ของจริงหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะ ดูสิ เพาะเห็ด นี่ฟาร์มแนวตั้งนะครับสวนครัวทานได้ มาดูเขาปลูก เนี่ยปลูกผักสลัดในแนวตั้งนะอย่างนี้พื้นที่แคบๆหรือคนที่อยู่คอนโดนะปลูกได้เลย นะครับและให้ผลผลิตที่น่ากินมากด้วย นะครับ เนี่ยบูธนี้เขาเอาใจ น้องๆหนูๆสาวๆด้วยนะ มีการสอนแต่งหน้าด้วย <laughs> โอ้สุดยอด
และ TO2A นะครับ
ดูบูธนี้โอ้โหสุดยอดสวยมากๆเลยนะครับเขาจำลองมาเป็นแบบ
มีคำถามยืนอยู่คนเดียวถาม เราลองใช้แบบว่า
theater เลยนะโอ้โห
หลักสมมติฐานแบบนักวิทยาศาสตร์ทำไมเขาถึง
ไปดูที่ข้างในมีอะไรเอ่ยไป โอ้เข้ามาข้างในแล้วก็เหมือนกับว่าเขาจำลอง โรงถ่ายทำภาพยนตร์นะครับสตูดิโอพวกนี้เลยนะโอ้เจ๋งเจ๋งดิ
อันนี้คือแกงหม้อลิง
นี่นะครับเมื่อกี้เราก็ออกมาจาก ลับลวงล่าพฤกษามรณะ <laughs> ข้างในมีของเล่นแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นนิทรรศการภาพถ่ายนะครับเนี่ย โอ้ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับงานนี้ เนี่ยมหัศจรรย์เกี่ยวกับพวกดาราศาสตร์นะครับ ภาพถ่ายที่สวยทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะบูธนี้เขาก็เอาพวกสัตว์สตาฟมาให้ดูนะครับแล้วก็ บอกด้วยนะสาเหตุที่ทำให้ สัตว์ ทะเลสัตว์หายากๆอย่างเงี้ยสูญพันธุ์ก็เพราะว่ามนุษย์นี่แหละ นะครับไม่ว่าจะตั้งกรงตั้งกับดักเข้าไว้หรือว่าเนี่ยทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ ทำให้ เพื่อนร่วมโลกของเราได้เสียชีวิตลง โอ้เขามีขายด้วยอ่ะ อันนี้คือกะโหลกจระเข้ ว้าว เนี่ยแต่ละตัวเขาก็จะมีชื่อบอกนะ เนี่ย เรื่องไม่ตลกของนกชื่อตลก <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนาะเนี่ยมัดขาเข้าไว้นะครับเป็ดดำหัวดำนะครับนี่ การจัดบูธต่างๆที่อยู่ในงานนี้นะสุดยอดมากๆเลยนะครับเหมือนกับว่าเราได้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์เลยนะ เนี่ยสวยมากๆนะครับ อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับงานนี้เขามีกันยาวๆเลย นี่สัตว์น้ำก็มีนะครับ โอ้สัตว์บกสัตว์ใหญ่ก็มาเนี่ยเห็นไหม จัดดีมากๆนะครับ นี่นะครับ จัดได้ว่า วันหยุดยาวนะครับ ไม่ต้องไปไหนเลย <laughs> มาฝังตัวอยู่ที่นี่ เพราะว่ามีกิจกรรมเยอะแยะเลยเห็นไหม เนี่ยให้เด็กๆนะครับ อนาคตของชาตินะครับ ได้มาเรียนรู้ได้มาเล่นได้มาแลกเปลี่ยน นะมาได้มาร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับเนี่ยมีบูธที่มาจากฝรั่งเศสก็มีนะครับนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ดาวเทียม นะพวก โลกเสมือนของจริงปรับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ได้มีของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะครับ อันนี้เราก็ เดินไปถึงฮอลล์ที่ 9 กันแล้วนะครับเราเดินย้อนเราเดินไม่เหมือนชาวบ้านเราจะเริ่มเดินจากฮอลล์ที่ 11 10 แล้วก็ 9 นะครับ 3 ฮอลล์ใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นบูธที่ เรียนรู้เกี่ยวกับฝุ่น PM 2.5 นะครับ แล้วก็โอ้โหมีกิจกรรมเยอะมาก เราไม่สามารถที่จะถ่ายได้หมดนะครับก็เลยตัดเป็นภาพสั้นๆสั้นๆอธิบายสั้นๆ ถ้าใครสนใจก็ มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ
และสีเหลืองค่ะ www.sm.or.
โอ้เป็นการเดินข้างอย่างนี้นี่บอกว่าถ้าเป็นสุนัขตัวจริงเดินไม่ได้นะ <laughs> เดินหน้าถอยหลังอะไรได้แต่เดินข้างเหมือนปูเลยนะ ถ้าเอาหัวมาใส่ซะหน่อยนะ สวมชุดนี่ใช่เลยโอ้โหเหมือนมาก นี่นะครับโอ้โหเขายกมาจากพิพิธภัณฑ์ไหนเนี่ย ยกเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปเลยนะของ NSM นะครับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ เนี่ยสู่ อะไรนะสู่สูญพันธุ์นะครับโอ้โห เยี่ยมสุดๆไปเลยนะครับเนี่ย <laughs> เป็นหมีด้วยดูดิแล้วเข้าไปนะ โอ้ช้างตัวเบ้อเริ่มเลยตรงนี้เราเหมือนจะมาแล้วไปไปมามาเราเดินมาที่เดิมนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวไปที่อื่นดีกว่า เมื่อกี้ก็แหมหน้าอับอายขายหน้ามาก <laughs> เดินไปเดินมาโผล่ที่เดิมเฉยเลยเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นที่แบบว่า งานเขาใหญ่โตมากเลยนะแล้วก็ร้านแน่นๆเลยทำให้เราแบบเดินไปเดินมาไปโผล่ที่เดิมเฉย <laughs> อ่ะอันนี้เรายังไม่ได้เข้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูดวงดาว ปริศนาดาราศาสตร์นะครับในทางเข้าโอ้โห เขาจัดแบบ โอ้ นี่ เป็นภาพถ่าย ของจริงเลยนะนี่ Galaxy Group โอ้โห อันนี้จูปิเตอร์ เนี่ยเป็นภาพหายากหายากมากเลยนะ โอ้โห โอ้ดูสิแล้วเขาจัดแบบเหมือนบ้านผีสิง โอ้ออกมามีอะไร ท้องฟ้าจำลองเหรอโอ้สวยสวยสวย นี่เป็นอุโมงค์แสงนีออนหรือเปล่าเนี่ยโอ้ก็จะมีลูกเล่นก่อนเดินออกจาก บูธนี้นะครับ <laughs> ดูนะ โอ้โหเหมือนโรงหนังเลยนะ โอ้ เขาท่าอุ้ยดับไฟ <laughs> โอ้นี่เรืองแสงเรืองแสง สุดท้ายเราก็มายืนอยู่ตรงทางออกนะครับโอ้โห หลงเข้าหลงออกเพราะมันเยอะมากจริงนะครับเดินทั้งวันเพลินไปเลย มีของกินด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันหยุดยาว ไม่ได้ไปไหนนะ11 ถึง 20 สิงหาคมนะครับมาได้เลยนะครับนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากช่องด้วยนะครับช่องปันคุณทีวีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ